มาครับวันนี้เราจะมา สอนทำอ่ากุญแจนะครับ อันนี้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ พอดีว่ากุญแจมันหักนะครับ เราก็หานี่ครับเป็นสวิตช์หรือว่าสวิตช์อะไรก็ได้เป็นสวิตช์ไฟหรือว่าสวิตช์อะไรที่มันเก่าๆไม่ได้ใช้แล้วครับ เราก็มาต่อ นี่ครับ ต่อแยกออกมาเป็นสาย สายไฟเลย แล้วก็มีสวิตช์ ปิดเปิด เป็นกุญแจเป็นอ่า กุญแจสำรอง เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าจะติดไหมแล้วก็ปล่อยสายตรงนี้ไว้เพื่อที่จะ <coughs> ให้ไฟมันเข้ามาหากันนะครับ นี่พอสวิตช์ตรงนี้เราก็เปิดดูเลย เนี่ยยังไม่ติดนะครับ พอเปิด นี่เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะครับ เอ้ยท่อแต่งด้วย เป็นไงเป็นไง เออ นี่ครับ สามารถเอาไปทำได้นะครับ ดูครับสวิตช์แต่งเวลาปิดนะครับ นี่เท่ โอเค